สวัสดีครับ ผมชื่อนายอิเลียส มามะ รหัสนักศึกษา 167204132033 คณะวิศวกรรมไฟฟ้า วันนี้ผมจะมาพรีเซนต์เกมรับลูกบอลนะครับ กด run นะครับ แล้วก็กดเมาส์ทีนึง แล้วก็เรากด เมื่อสีดำโดนลูกบอล เราก็จะได้คะแนนเพิ่ม 1 คะแนนนะครับ ชึบ เมื่อจบเกม มันก็จะขึ้นว่าจบเกม แล้วก็คะแนนรวมเราก็คือ 4 คะแนนนะครับ เราจะมาอธิบายโค้ดเกมลูกบอลนะครับผม อันนี้ก็คือเราประกาศว่า เป็นภาษา HTML HTML5 นะครับ <coughs> แล้วก็ lang 5 ก็คือเราประกาศว่าเราใช้เป็นภาษาไทยในหน้าเว็บของเรา <coughs> แล้วก็เราเขียนในหน้าเว็บของเราก็คือเกมรับลูกบอลนะครับผม body ก็คือพื้นที่ในเกมของเราครับ ว่าเรา เอ้ย พื้นที่ในหน้าเว็บของเราว่าเราจะกำหนดเขียนอะไรบ้าง ก็คือเราจะใส่เป็นตาราง <coughs> เป็นพื้นหลังสีเขียวนะครับ มีความกว้าง 300 พิกเซล แล้วก็ความยาว 400 พิกเซลนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือโกลที่เราจะ <coughs> เอาไว้รับลูกบอลนะครับ มีความกว้างก็คือ 60 พิกเซล แล้วก็มีความสูงเป็น 30 พิกเซลนะครับ เป็นสีดำ black แล้วก็ตำแหน่งของโกลก็คืออยู่ด้านล่างสุดครับ <coughs> แล้วก็ตอนเริ่มเกมอะครับ อยู่กึ่งกลางของพื้นที่เล่น แล้วก็อันนี้ก็คือบอลที่ตกลงมาที่เราต้องรับอะครับ มีวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลางเป็น 30 พิกเซล แล้วก็เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือสกอร์ ก็คือสกอร์คือคะแนนนะครับที่เราทำได้ การรับบอลครั้งหนึ่งก็จะเพิ่มครั้งหนึ่ง แล้วก็ขนาดของตัวอักษรสกอร์ก็อยู่ที่ 24 พิกเซล แล้วก็อันนี้คือขนาด อันนี้ก็คือ game over แล้วก็อันนี้ก็คือขนาดของตัวอักษร game over นะครับ 32 พิกเซล แล้วก็เราจะมาดูที่ body ของเกมเรานะครับ <coughs> นี่เราจัดอยู่ที่ ที่หนึ่งก็คือด้านบนสุดนะครับ ก็คือเกมรับลูกบอลเขียนอยู่ด้านบนสุด ต่อมาก็คือเป็น green ก็คือสีเขียว <coughs> แล้วก็มีคะแนนรวม แล้วก็เมื่อจบเกมมันก็จะขึ้นว่าจบเกม แล้วก็มีคะแนนรวมด้วยนะครับ <coughs> แล้วก็นี่ก็คือ เรามีเวลาเล่นเกมอยู่ที่ 15 วิ อันนี้ก็คือความเร็วของบอลที่เรากำหนดไว้ที่มันลงมาจากด้านบนสุดนะครับ แล้วก็วิธีการเล่นก็คือ เมื่อเรากดขวามันก็จะไปทางขวาทีละ 10 พิกเซลเลื่อนๆไปครับ ความเร็วของมัน แล้วก็มันจะไปทางซ้ายทีละ 10 พิกเซลนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือโค้ดของเริ่มต้นเกม แล้วก็อันนี้ก็คือโค้ดเปลี่ยนตำแหน่งลูกบอลที่ตกลงมา แล้วก็โค้ดนี้เช็คว่าลูกบอลตกถึงพื้นหรือว่าถึงโกลไหมครับ แล้วก็อันนี้คือตรวจสอบว่ามีการชนกับโกลไหม ถ้ามีการชนนะครับ คะแนนของเราจะเพิ่มขึ้น ก็อันนี้คือพอจบเกมมันก็จะขึ้นคะแนน ขอบคุณครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม